สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล เด้อจ้า มื้อนี้น้องวายกับน้องวุ้นพ่อดำสิพามากิน เปียทอด
เอ้ย <laughs>
เปียะทอดบ่บ่ดำว่าเป็นหยังก็อันคือเมี่ยงทอดหน้าเพิ่นว่าครับทอดเหลืองเซึมก็มีครับทางพี่สิเป็นแบบ
สด
แบบสดครับแบบสดนี่ห่อผักก็ซื้อนะครับแม่นกเพิ่นห่อให้บ่มื้อนี้ครับห่อผักข้างในแดดก็อยากซองแหน่จักหน่อยเด้อครับมื้อนี้ <laughs> อยู่สวนปาล์มแซ่บๆเนาะใส่กับแจ่วหยังนี่แจ่วหวานครับแกมผักแกมมีหลายๆได้กินเมี่ยงนะน้องวุ้นเอ้ยกินได้อยู่ผักนี่
เจียว มันก็มีเบิดซุอันเบิด
มีผักอย่างเนี้ยนี่นะนี่หน้าผักนี่หน้าของใจแห้งนี่บ่จักชื่อมันนี่ลืมคักนี่ครับผักอันที่กินกับข้าวปุ้นนั่นนะ
ผักอิหยังพ่อดำ
บางคนเพิ่นก็เอิ้นผักเสริมจีนบ่ครับ
โหระพาบ่พ่อดำ
เพื่อนโหระพาน้องวุ้นว่าผักหยังเอ้าบ่ได้รู้เรื่อง
<laughs> บ่รู้เลย
เอ้าบ่เป็นหยังแซ่บๆเลยครับใส่เลยบ่
จ้ะ
หรือว่าทายพี่น้องกินก่อนบ่
เจ็บคอแหละ เจ็บคอแหละ
มาครับมาใส่เลยครับผู้ละอันสองอันโอ้ยคักกะลี
น้องวายมักกิน
ครับไผมาก็ได้เฮ็ดเอาครับมื้อนี้เอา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 เพิ่นที่ญาติถ้วยแจ่วกันครับยับมาอีกหน่อยน้องวุ้นนะอืมเฮ้ยคักแล้วบาดนี้เอาแซ่บๆเลยครับมา
อันแบบทอดอะ อืม
เอาลายน้องวุ้นที่ให้ครับมีทั้งหมูมีทั้งวุ้นเส้น
เห็ด เห็ดหูหนูบ่
เห็ดหูหนูนำครับ
แล้วก็ถั่วงอก
อือหือ
พอดำอยู่กลางจำตัวไปก็ได้ครับ
เอาเด้อ
ฝนตกเมื่อคืนนี่บ่จักเสียงอึ่งบ่จักเสียงเขียดเนาะ
อืมได้ยินเสียงอึกอักอึกอัก
อืม มื้อนี้แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บสุดสุด
คันแซ่บแล้วกินเพื่อเพิ่นครับ
เพื่ออยู่แล้วจ้ะ เพื่อทุกคลิป
อืม
เนาะเพิ่นได้เป็นผู้สนับสนุนเขามาเบิ่งเป็นกำลังแรงใจเขามากดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องฟังเสียงกบเสียงเขียดเอาเด้อมื้อนี้ หึ บ่คันบ่
บ่
บ่แม่นก็ใส่ต่อครับ
บ่มั้ง
<coughs> นึกว่าเพิ่นบอกว่าหมด สำคัญได้น้องวุ้นเรานั่งเราได้ครับหมดก็เลย
เดี๋ยวพ่อดำอย่าเพิ่งกิน
เป็นหยังวะ
เป็นหยัง
ตอนกลางคืนอยากให้พ่อดำพาไปหากบหาเขียด
อ๋อ มื้อแลงพู้นแหล้วค่ำพู้นเนาะ น้องวายจวดขึ้นบาดเดียวมิด บ่ได้เดะนี่ว่าได้ยินแต่เสียงซื่อๆก็อ่านกินแล้วว่าซั้น คำใหญ่
อื้อฮือ
เข้ากันแม่นบ่กับแจ่วหวานๆ สูตรแจ่วก็บ่ยากครับ น้ำมะขามเปียกใส่น้ำตาล คนให้เข้ากัน แล้วก็บักพริกผงลง
แล้วก็ถั่ว
แล้วก็น้ำปลา บักถั่วนำ แซ่บครับ คันผู้ที่ทอดก็ไปซื้อแผ่นมา เอามาแช่น้ำแล้วก็ห่อ
แบบนี้แม่นบ่พ่อดำแผ่นมันน่ะ
อืม อืม อันนี้สิเป็นแบบสดครับ
แบบสดผักหลายแรง
แม่น แบบสดสิมีผัก ผักสดสดครับ มีข้าวปุ้นนำ บ่มีแต่ปลาเผา จัดแซ่บๆครับ
อืม
บ่ต้องย้านอ้วนครับมื้อนี้ มีแต่เมนูผัก
ไม่ไหวเลย หวังว่าคงบ่เผ็ดนะพ่อดำ
ใส่คำใหญ่ๆเลยครับ
อืม
อืม ห่อผักเข้าไป
อืมบ่แต่กระทั่งใดแหละ
เอา
อืมมักถั่วบ่นี่
หึ
มักถั่วน่ะ
หึข้าวปุ้นใส่ อ่า หอมเจียวบ่หรือกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวครับ
บ่แม่นน่ะมักถั่ว
อืมแดดบดมาแล้วมีแฮงมีแฮง
<laughs> บอกปุ๊บปั๊บปั๊บ
อืม
<laughs> หัวปุ๊บมาปั๊บ
อืม
อืมเย็นเย็น
หึ
เย็น
ไม่ต้องนะพกไปฮะ
อยากนอนหน้าเด้เย็นเย็น
อาจจะไม่สวนปาล์ม
เอาสวนปาล์มมันก็อยู่ไกลไร่นาอยู่ดี
อืมไม่รู้เรื่องเลย
อืมผักครับ
อืม
จำเจียวน้องวุ้นก่อนครับ
อร่อย
อืม
แท่งยาวแท้
อืม
อืม <coughs> ย้านหยังอีก
อืมคือยำมันจะแซ่บแต่ว่า
อื้อหือ
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บให้พี่น้องเบิ่งเอาครับ
อืม
อืม น้องว่ายครับ ลองชิมตัวสดเบิ่ง เอาอีกบ่คนครึ่งเนาะ คนละครึ่ง คนละครึ่ง
อืมโครงการ
อืม คนละครึ่ง คนละครึ่งได้
อยู่โรงเรียนหมู่ก็มักบอกว่าเอ้ยโครงการคนละครึ่งแบ่งกันแบ่งกันหมู่
อืม คนละครึ่งเลย
อือฮึ อืม
น้ำมันย่อยครับ ครับ คนละครึ่งครับ คนละครึ่ง
อืม ก็ได้เบิดมื้อคนละครึ่ง
เต็มปากแล้ว
<laughs> แล้วบอกบ่ออกแล้ว คำใหญ่โพด
บาด น้ำมะขามเปียกครับ ไปแอกแต่แอกเลยเขียดน้อยมาล่ะ ชิมเบิ่งบ่ คนละครึ่งมาให้กินเลย
อือฮึ
อืม อืม
อิ่มอยู่บ่ เบิดเลยแม่นบ่
จะอิ่มเร็วแท้ พ่อดำแม่นแล้วพ่อดำกินเร็วเว้ย
อืม
งั้นมาจำนำแหน่ จำนำกัน กินเมี่ยงขาดบ่ได้แม่นผักสดเนาะ
จ้ะ เผ็ด <laughs> เพิ่นได้เอาน้ำมาแหน่
อุ๊ย
ทำท่าคือแล้วดอกครับ มาเบิ่งใส่บักพริกหน่อยเดียวหนึ่ง
<coughs> อุ๊ย เอาเอายาย เอายายว่าซ่าน <laughs> ยาย <laughs>
อืม อันสุดท้ายนี่หารสาม อืม บรรยากาศมื้อนี้จักเป็นแนวใด สีมืดๆครึมๆ แม่นบ่
จ้ะ เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แดด
เนาะ บอกเทวดาไป
ขอให้ฝนตก
วันนี้ บ่ขอบรรยากาศดีๆ
ถ้าเป็นน้องวุ้นนะน้องวุ้นขออย่างเดียวเท่านั้นกับเทวดา
อืม
ขอให้โควิดหายไป
อืมเนาะ
อืม <laughs>
โควิดก็ระบาดหนักขอให้หายไปไปอยู่ที่ชอบที่ชอบเถิดอืมลูกสองคนเอาทั้งนอกพ่อดำสิเอาทั้งกลางใส่มันอย่างหลาย
อืมบ่เป็นหยังอย่างน้อยเราก็ได้หลายกว่าพ่อดำวุ้น
อืม ไผว่า
อันละคำด้วยนะนี่นะ
อืมไผสิไปเฮ็ดได้แหมปาด
เฮ็ดวุ้นเฮ็ด
น้อย
อีก เออ
อืมอืมเฮ็ดจ้อยเฮ็ด
เอา
เช็ดตับเลยบัดนี้เนื้อแต่แจ่ว <laughs> ผู้อยู่เรือนกินยังมัน
<laughs> ลืม ลืมเลย
ผู้อยู่เรือนนี่เพิ่นเฮ็ดกินใหม่เนาะเพิ่นทอดหลายอยู่ครับถามพี่น้องดูพี่น้องกดมากะโลงให้แล้วบ่
มดกัดอะ
<laughs> ว่ากะโหลกอีกแล้ว
เอาแซ่บๆครับพ่อดำน้องวุ้นครับเป็นเมนูง่ายๆทั้งเมียงทั้งปอเปี๊ยะบ่เพิ่นเอิ้นจักเพิ่นเอิ้นหยังล่ะครับเอิ้นถูกเอิ้นผิดก็บ่ว่ากันเนาะผักอันนี้คือกันเพราะว่าบางบ่อนบางอันนั้นมันก็เอิ้นบ่คือกันเนาะ
จ้ะ
ครับนี่แต่ว่าทั้งแซ่บทั้งวิตามินนี่สูงเบิดครับผักเนาะจัดแซ่บๆใส่ผักใส่มีไข่ครับไข่ไข่ก็ยังขายคือเก่าครับมาสวนปาล์มก็ต้องมาขายไข่เนาะ
จ้ะ
พี่น้องก็สั่งจองเข้ามาเด้อครับเด้อก็อยากตอบช้าแหน่จักหน่อยครับบ่ว่าสิเป็นทางคอมเมนต์ ก็บ่ว่าสิเป็นทางเพิ่นโทรมาซื้อเนาะก็เดี๋ยวสิจัดส่งให้เร็วๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
จ้ะ
ขี่เครื่องบินบ่
โอ้
ขี่เครื่องบินไปส่งไข่
หมดกัด
เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะมีความสุขความเจริญแม่นบ่
แป๊บนึง ขอให้พี่น้องบ่ติดโควิด สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
อืมครับผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยากมาบ้านก็มาเนาะอยู่บ้านนอกเราสบายใจแม่นบ่
จ้ะ
โควิดก็บ่ย้านย้านแต่โควิดฮึหมายความว่าแนวใดบาดนี้เอ้าแซ่บๆฝากพี่ตอนน้องมื้ออื่นครับมาพบพ้อกันใหม่คือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมแต่แนวกินสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ